นิยายรัก นิยายเสียง เรื่อง เสือสิ้นลายตอนที่6เกิดกี่ชาติ ฉันถึงจะเจอหนุ่มสายเปย์แบบคุณจัสตินบ้างนะ กรีนแซวยิ้มยิ้มจนตายิบหยี ขณะที่จัสติน ให้คนขับรถพาสองสาวไปส่งที่บ้านแทนที่เขาจะไปส่งเอง เพราะรู้แน่ๆว่ากิติยาคงไม่ยอมให้เขารู้ว่าเธออยู่ที่ไหน เธอไม่ใช่คนขี้ริ้วขี้เหร่สักหน่อยนะยายกรีน คนพูดยังคงอารมณ์ไม่คงที่ เพราะทั้งงอนเพื่อนทั้งเคืองเขาที่เข้ามาวุ่นวายกับชีวิตของเธอ ฉันก็ไม่ได้จะว่าอะไรนี่นา แม้จะบอกอย่างนั้น กิติยาก็ยังแอบคิดถึงหลายๆประเด็นหลายๆอย่างที่เกิดขึ้น พวกผู้ชายที่เข้ามาจีบเธอ มักจะจีบคนที่สวยกว่าก่อน พอจีบไม่ติดจะหันไปจีบคนที่สวยรองลงมา แบบชนิดที่ไม่เห็นค่า และเยกรีนเพื่อนรักของเธอจึงเข็ดขยาดกับผู้ชายและไม่เปิดใจกับใครเสียที ตกลงจะเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวเขาเมื่อไหร่ล่ะ บ้าเหรอ ใครจะกล้าทำอย่างนั้น บุฟเฟ่นั่นน่ะหัวละตั้งหลายบาท จะเลี้ยงแค่ก๋วยเตี๋ยวชามไม่กี่สิบได้ยังไง ยายกรีนยิ้มอย่างเจ้าเล่ห์ เรื่องเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวน่ะ มันไม่ใช่เรื่องแปลกหรอก แต่เธอจะยอมเจอเขาอีกครั้งงั้นหรอ พอเพื่อนพูดแบบนี้เธอก็เลยคิดได้ ก่อนจะถอนหายใจออกมา และมองไปยังทางคนขับรถที่ใส่สูทสีดำ แล้วหันไปหาโทรศัพท์ส่งข้อความให้เพื่อนแทน เรื่องมั่นน่ะ พ่อไม่ยอมถอนมั่น แถมยังเข้าข้างเขาซะอีก คนรับข้อความข้างๆหัวเราะคิกคัก ก็แหม มันไม่ใช่เรื่องแปลกหรอกอย่า หนุ่มๆน่ะ เขาก็ต้องหาประสบการณ์กันทั้งนั้นแหละ กิติยาหันมาค้อนเพื่อน ดีกว่าพวกผู้หญิงหากินนะแก แบบเนี้ยไม่ต้องหาซื้อ สนุกแล้วต่างก็แยกย้าย อยู่เมืองนอกมานานก็น่า อยู่เมืองนอกเมืองนามาก็นาน แกก็น่าจะชิน ฉันไม่ชินและไม่ชอบด้วย เธอทำปากยื่นเหมือนเป็ด เขาก็จะได้เก่งๆเรื่องบนเตียงยังไงล่ะ หรือแก อยากจะไม่มีความสุขเรื่องเซ็กกับผู้ชายที่หงอยหงอยเงอะเงอะเงินเงินเรื่องบนเตียงจนชีวิตคู่ ของเขาและแกไม่มีรสชาติล่ะ มันจืดชืด จนต้องไปปรึกษาหมอตลอดชีวิต ของแกอย่างนั้นน่ะแกรับได้หรอ คนกดข้อความก็สนุกสนานพิมพ์ไปยกใหญ่และหัวเราะคิกคักจนกิติยาแก้มแดง หันมาคอนเพื่อนตาวาว เธอรู้อยู่หรอกว่าเพื่อนของเธอน่ะพูดถูกแต่เธอไม่ชอบ เขาสุดท้ายไม่ว่ายังไงเธอก็ไม่ชอบอยู่ดีนั่นแหละ คนขับรถส่งเพื่อนของเธอที่บ้านโดยสวัสดิภาพและเธอก็เลือกที่จะลงที่บ้านเพื่อนแทนเพราะไม่อยากให้คนขับรถรู้ว่าบ้านของเธออยู่ที่ไหนสุดท้ายเธอก็เรียกรถสาธารณะให้มารับไปส่งที่บ้านของเธอ วันต่อมามีดอกไม้ช่อโตมาส่งที่บ้านของเธอ ลงชื่อคนส่ง ตัวย่อ JB ชื่อย่อและนามสกุลของเขา จัสติน โบแวน กิติยาเม้มปากอย่างหงุดหงิดตอนนี้เขาก็รู้แล้วว่าบ้านของเธออยู่ที่ไหนคงจะให้คนขับรถคนเดิมนั่นแหละคอยสะกดรอยตามเธอละสิ หนอยอีตาเสือจอมเจ้าเล่ห์ไอ้เสือผู้หญิงไอ้เสือร้ายโอ๊ยหมดคำจะว่ากล่าว คนอะไรเจ้าเล่ห์ที่สุด พอรู้ที่อยู่ เรื่องชื่อและเรื่องเบอร์โทรก็รู้ได้อย่างง่ายดายหวังว่า จะได้ดอกไม้นะครับแม่แมวน้อยของผม ข้อความที่เข้ามาที่โทรศัพท์ของเธอทำให้กิติยาแปลกใจแต่นึกเคืองตรงคำว่าแมวน้อยของผมนี่ล่ะ ฉันไม่ใช่แมวน้อยของคุณคนรอข้อความกดอ่านอย่างอารมณ์ดีเขายั่วอารมณ์แมวน้อยจนส่งตอบข้อความได้สำเร็จ โอเค จะยอมเมื่อไหร่ก็บอกนะครับจะได้ ส่งสารถีรูปหล่อชื่อจัสตินไปรับมาร่วมเรือน คนรับข้อความ ไม่ได้ดังใจพูดไปพูดมามีแต่จะเข้าตัว นี่ขนาดเขายังไม่รู้ว่าเธอเป็นคู่หมั้นของเขานะ เขายังจีบเธอได้ขนาดนี้ชนิดที่ไม่เกรงใจคู่หมั้นของเขาเลย ผมยังอยากให้คุณเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวผมอยู่นะครับ หน่อย อีตาบ้า ยังหาเรื่องจะเจอเธออยู่อีกนั่นแหละ คนขี้โมโหกอดอกก่อนจะวางโทรศัพท์ลงบนโต๊ะ คิดอย่างหงุดหงิดใจ <coughs> ทำยังไงที่เธอจะไม่ต้องไปเจอเขาล่ะ กุ้ง หนูอยู่ไหมลูก เสียงของมารดาของเธอส่งเสียงเรียก ค่ะ อยู่ค่ะคุณแม่ หญิงสาวรีบตอบรับมารดา ไปตลาดกันเถอะลูก ว่างหรือเปล่าล่ะ แม่อยากจะกินเกี๊ยวปู เธอจึงรีบทำหน้าที่สารถีให้กับมารดา นั่นเองเธอถึงได้คิดอะไรออก เธอหาวิธีที่จะไม่ต้องไปพบเขาออกแล้ว วันต่อมาช่วงสายของวัน เธอจึงแพ็คเกี๊ยวปู แยกน้ำก๋วยเตี๋ยวที่มารดาของเธอเคี่ยว จนน้ำกระดูกหมู เข้าเนื้อจนน้ำใสแจ๋ว เพื่อไปที่โรงแรมของเขา กะว่าจะฝากแผนกประชาสัมพันธ์เอาไว้ให้ อ๋อ ท่านไม่อยู่หรอกค่ะ เชิญคุณเอาขึ้นไปให้ฝ่ายเลขาของท่านได้เลยค่ะ ฟอนต์ของโรงแรมหน้าตาสะสวย เอ่ยบอกอย่างสุภาพหลังจากที่เธอแจ้งชื่อ และเอาของมาฝากให้ นึกสงสัยว่าทำไมทางโรงแรมถึงไม่รับไว้เอง หรือว่ามันเป็นกฎ เธอไม่อาจรู้ได้ กิติยาถูกเชิญมาที่ลิฟต์ส่วนตัวของฝ่ายใน เธอขึ้นไปตามชั้นที่พนักงานสาวสวยกดหมายเลขให้ กระทั่งลิฟต์มาหยุดอยู่ที่ชั้นบนสุดของแผงลิฟต์ เธอเห็นหญิงสาวคนหนึ่งยืนยิ้มหวานอยู่หน้าลิฟต์ สวัสดีค่ะคุณคิตตี้ เชิญทางนี้ค่ะ กิติยายังคงงง ว่าทำไมกันหนอ เธอถูกเชิญให้เข้ามาทางข้างในอีก ทางนี้ค่ะ ประตูถูกเปิดอยู่ก่อนแล้ว ขณะที่เธอเดินเข้าไปเธอก็เห็นห้องทำงานที่ว่างเปล่า สายตาเห็นชื่อตรงประตูเป็นชื่อตัวย่อ JB ชื่อย่อของจัสตินโบแวน ไม่มีใครอยู่ที่นี่ ทำไมกฎของที่นี่ถึงเยอะมากขนาดนี้นะ แค่จะฝากของ ขอโทษนะคะ ก็ในเมื่อ ยังไม่ทันได้ถามอะไร สาวคนนั้นก็หายไปเสียแล้ว แต่เธอกลับเห็นจัสตินเดินออกมาจากลิฟต์เสียแทน เขายิ้มแฉ่งเป็นทับหน้ามาแต่ไกล ที่เห็นเธอ ผมมาแล้ว เขาใช้สายตาคมๆมองสำรวจเธออย่างรวดเร็ว วันนี้เธอสวมชุดกระโปรงสีแดงอ่อนดูเรียบร้อย แต่งหน้าบางเบาไม่ขัดตาคนที่อยากพบ เขามองถุงกระดาษในมือของเธอ นั่นอะไรครับ เห็นที่เคาน์เตอร์เขาแจ้งมาว่าคุณมีของฝาก เขาทำท่าถูไม้ถูมือ เหมือนตื่นเต้นกับของที่อยากได้ ขณะที่หญิงสาวหน้าหงิกใส่เขาเป็นทับหน้า เจ้าเล่ห์ทั้งเจ้านายทั้งลูกน้อง คนไม่ทันเกมเสือเจ้าเล่ห์นึกหมั่นไส้เขานัก ก๋วยเตี๋ยวยังไงล่ะคะ ฉันไม่ได้ซื้อเลี้ยงหรอกค่ะ แต่ทำเอง เธอส่งถุงเกี๊ยวปูที่เตรียม พร้อมรับประทานใส่กล่องให้เขา เขารับเอาไว้ขณะที่เธอเตรียมจะเดินหนีไปที่ลิฟต์ เดี๋ยวสิครับ ไหนๆก็มาแล้ว กินเกี๊ยวกับผมก่อน เขาหันกลับไปหาเลขานุการสาว คุณมุกครับ เอาไปอุ่นใส่ถ้วยมาให้ผมหน่อยครับ เลขานุการที่ชื่อมุก รีบจัดการให้อย่างทันที ทำไมฉันต้องอยู่ด้วยล่ะคะ ก็ในเมื่อมันเป็นของคุณแค่ที่เดียว ฉันไม่แย่งคุณหรอก เธอทำท่าจะเดินหนีอีกครั้ง แต่เขาไวกว่า ด้วยการยืนบังประตูเอาไว้ ทำให้เธอต้องชะงัก ก่อนจะสบตาเสือเจ้าเล่ห์ อยู่คุยกันก่อนนะครับ ผมอยากดื่มด่ำรสชาติของก๋วยเตี๋ยวกับคนทำเกี๊ยว เสือยังไงก็เป็นเสือวันยังค่ำ แมวน้อยว่าเจ้าเล่ห์ใส่เขาแล้ว แต่มีหรือจะสู้อำนาจของเสือ ในเมื่อแมวน้อยหลุดเข้ามาในถ้ำเสือ เสือก็จะหาทางกักแมวน้อยตัวเล็กๆเอาไว้ดูเล่น จนกว่ามันจะหมดแรง และยอมเป็นเหยื่อของเสือเจ้าเล่ห์ต่อไป จบแล้วนะคะ เสือสิ้นลายตอนที่6ก็เป็นแบบนี้แหละตาน่ะ เงอะงะเป็นเรื่องธรรมดานะคะ ตอนไหนไม่ผิดเลยเนี่ยสิ แปลก <laughs> ทำใจเสียเถิด ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ ตายังฝากเช่นเดิมเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ สำหรับเพื่อนๆ กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปเนอะ แล้วก็ ฝากจ่ายเงินเดือนนะคะ เหมือนเดิมเนาะ หาตอนไหนไม่เจอเข้าไปหาใน playlist ในช่องของตาเนอะอย่างเช่นเรื่องนี้นะคะ ชื่อเรื่องเสือสิ้นลายเนาะก็เข้าไปในเรื่องนี้นะคะ แล้วก็ กด playlist เนาะเลือก แล้วก็ เล่นตั้งแต่ตอนที่1หรือจะกด play ก็ได้นะคะ แล้วมันจะเล่นให้คุณโดยที่คุณไม่ต้องหาตอนต่อไปเลยเนาะ ฟังฟรีได้ทั้งหมดนะคะ แค่ช่วยฟังผู้สนับสนุนให้ YouTube นะคะ แล้วเดี๋ยว YouTube เขาก็จะจ่ายส่วนแบ่งนั้นมาให้ตาเอง เฉพาะนิยายของตานะคะ เนาะขอบคุณเอาไว้ล่วงหน้านะคะ ยิ่งให้ก็ยิ่งได้รับ รักนะคะบุญรักษาสวัสดีค่ะ